กดเลยละกัน
เนาะ
ระดับเราแล้วคือไม่ต้องคิด challenge ก็ได้ใช่ไหม
คิดไม่ออก challenge เข้าหาตัว เชียร์เน็ตใครวะ
โอ้
เน็ตเน็ต
อะไร
เน็ตกู
เอาตัวอะไรเนี่ยเอาตัวหนาๆดีไหมทุกคน
แกเน็ต
โอ้ยเปลี่ยนค่ายดิพี่
ไหน
การเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ล้มเหลวกรุณาเช็คเครือข่ายมือถือของคุณเซิร์ฟค้างไปแล้ว 5G นะเน็ตบ้านนะไอ้โมดก็ใช้เน็ตบ้านก็หลุดเหมือนกันเนี่ยเขาเลือกตัวไหนให้ฉันนะ
ไม่บอก
เกมมันเลือกอะไรอะ
ไม่บอกเฮ้ยใช่ไหมแล้วอยากได้ตัวหนาๆไม่
แก
อยากได้ตัวหนาๆเออตัวนี้ก็มา ขิงแกจะยกเฮ้ยแผ่นดินไหว
จริงเหรอ
ประเทศลาว
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ตกใจ
ตกใจอย่าหลอกกูได้ปะกูเตรียมวิ่งออกบ้าน
เติมเกม ROV ต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ราคาถูกเติมไวปลอดภัย 100%นอกจาก ROV แล้วยังมีเกมอื่นด้วยนะคะ จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะลืมแล้วแกพูดแทรกอ่ะลืมอ่ะจะพูดว่าอะไรนะ
น้องกูผิดเหรอ
ใช่ เดี๋ยวดึงบัฟแดงมาให้ น่าจะได้อยู่ เฮ้ย
โอ้ย
นี่ไงมาตีเร็วเดี๋ยวพี่ดูดให้ด้วย <laughs> เร็ว เร็ว
<laughs> ทันไหมนี่เอา
เรา
ทันทันทัน
ดี
วีวันติดแล้วอะ
โซดาคต อ้า เจ๊ ช่วยด้วย
อะไร ก็แค่ดึงไปเอง
ดึงมาดิเลยอ่ะ
แล้วฉัน
มันไม่มี damage อ่ะ
เออสวย
เอ็กบ้าอะไรเบามากเลย เราควรไปไหนดี กิ่งไปด้วย ฉันดึงให้ แกได้นะ ดึง
ดึงย้อนไป
เฮ้ย นอน ไม่ดูไม่โดน
เอา
ย้อนก็วิ่งหนี
เราวิวเราวิวเราวิวอุ้ย ฮะ อุ้ยดึงย้อนพี่
แผ่นดินไหวอีกแล้ว
แรงมากอ่ะเมดมาแล้วเมดมาแล้ว
ลีน่าตัวอะไร
อันนั้นไม่ใช่เมด ดีน่าจังมานี่ลูก ดึงอุ้ยเดือดโดน
อืม
โดนโดนย้อน
สวย
เก่งไหม
แกเอลสูตรงนี้
เกลียดโมลาน่ะมีโอสูด้วยเหรอ
อืมมีนี่
ดึงเอโซเป็นไงโคตรแม่น สวย
เฮ้ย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 
เกลียดอ่ะ เอามัน เอาดึงคลิปให้เลยตีคลิปตีคลิป โอ๊ยอะไรอ่ะ
มันได้มันได้
ยิง
อะไร
อุ้ย
ดูดอุ้ยดูโดน
เออเออเออเอามันเอามัน
อุ้ยอุ้ยสวย
สวย
นั่นเลยนะฉันไม่เห็นคนเลยอ่ะ
อืม
อุ้ย
เห็นยัง
เห็นอ่ะ
อุ้ย
ว้าวเฮ้ย ล้างไม่จำเป็น
ไม่มองก่อน เดี๋ยว ไอ้ ทำไมดึงมันสั้นจังเลยเนี่ย
ฮะ
สั้นมากเลยอ่ะ โอ้ยไอ้นี่ ขิงลามันดิ
อืมมันหนีไว้อะไม่ดีกว่า
อยู่ไหน ไหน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  ขิง โอ๊ย
เอาเลย
โอ๊ยอะไรวะ
อุ้ย นี่เราแก้แค้นให้แล้ว
เค สุดยอดกดหาอารัมไม่เจออ่ะ อะไร
อุ้ย
อ้ายไม่ได้แล้วฉันต้องออกของแท้งบ้างแล้ว
ฮะ
มันจะแรงเกินไปแล้ว
โอ้แกเวท
ปกติ ดึงดึงดึง ดึงคีบโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
มันแรงมากเลยอ่ะ
อุ้ยโคตร
ไม่มีอันเตีย
โอ้ย มาโอ้ย ไอ้นี่ โอ้ย ดึงว้าย
โอ้ยโอ้โห
ดึง ดึงมาให้แล้ว เฮ้ยไม่โดน ไอ้อ้วนตายซะ
อุ้ย
ช่วยล้างมันนะ
เราไปช่วยหรือว่าเราไปตาย
เหมือนจะแบบว่า
ดึงโดนดิ ดักดักไป ไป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  อ่า
อุ้ย โดน
โตอนาคตดึงโดนดิ
เออ
แกคนนี้โหดมากเลยอะ
อุ้ย
นี่ไง
สวย
ตาย แกโคตรแรง
เอาอะไร แน่นอนดูของแกด้วยไอยอน มันไม่โดนอ่ะ
อุ้ย
ดูดอากาศ จะตาย มาแล้ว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 รอก่อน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 พี่ มาแล้วมาแล้ววิ่งอยู่วิ่งอยู่ เฮ้ย
แต่เราวิวมีเออเราวิวมีเกาะนี่ไง
ขอโทษคำนวณผิดพลาด ดึงยอนไอยอน
สวย
มันอยู่ไหน มูราพี่ ดึงมา
เอ้า
ดูด เอ้ยเอ้า โอ้โห
ขับ
แกเกือบตาย
เออ
ดึงมา แล้วตอนนี้ไม่มียอนกับเราวิวอะแรงมาก โดนดิ เอาสวย ออกไงเนี่ย
ทำไมเบา
เฮ้ย อีบ้า
แก
ไอ้แก อุ้ย
อีก10 วิ
อ่า ดึงอากาศ ฉันจะเลงมูราดแก
ออกมาดิ
เอ้ย
มาดิมาดิมาดิ โคตรหนาบอกเลย
มาดิ ดึง
เย้มาแล้ว
อุ้ยดึงก่อนเฮ้ยดึงก่อน อ่ะ อย่าโต
ตีป้อม จะจบ
อุ้ย
ขอเข้าเกมในแพทจ้า
ตอนนี้กลัวกลัวกลัวแบบภัยพิบัติมากเลยอะ
มันมีวันที่สองใช่ไหม
กลัวทั้งหมดเลยอะแผ่นดินไหวสึนามิอะไรทอร์นาโด
อะไรบอตภัยหลายๆอย่างอะ
แต่คนนี้ดึงโหดมาก